สวัสดีครับ คลิปนี้มีสาระดีๆ มาเล่าให้ฟัง เตรียมน้ำกับขนมให้พร้อม แล้วไปฟังกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ของเรา ขอบคุณครับ
ยามเช้าของฤดูใบไม้ผลิ เสียงนกเริ่มเจื้อยแจ้วเหนือผืนหญ้าที่ชุ่มน้ำค้าง แสงอาทิตย์แรกเริ่มสาดลอดผ่านหมอกบาง คลอเคลียยอดไม้ แต่ที่ใต้ฝ่าเท้าเรานั้น โลกอีกใบกำลังเคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน ใต้พื้นดินอันดูสงบนิ่ง มีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่ทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มันไม่สนแสง ไม่สนลม ไม่สนสายฝนที่โปรยปรายลงมาจากเบื้องบน เพราะโลกของมันอยู่ลึกลงไปใต้ผืนดิน เขาคือตัวตุ่น สิ่งมีชีวิตที่ธรรมชาติออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่ออาศัยในที่ที่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ไม่อาจอยู่ได้ โลกของความมืด ความชื้น และเสียงเงียบ ทุกเช้า ตัวตุ่นจะเริ่มกระเทาะดินด้วยกรงเล็บคู่หน้าที่แข็งแรงราวกับจอบเหล็ก แรงขุดของมันมากจน ถ้าเทียบกับขนาดร่างกาย มันมีพลังมากกว่านักขุดเหมืองระดับโอลิมปิก สิบ เท่า แต่ตัวตุ่นไม่ได้ขุดเพื่อทอง ไม่ได้ขุดเพื่ออัญมณี สิ่งที่มันตามหาคือ อาหาร หนอน แมลงปีกแข็ง ไส้เดือน และสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่อาศัยอยู่ใต้ผิวดิน ในโลกของตัวตุ่น เสียงสั่นสะเทือนคือทุกอย่าง แทนที่เราจะมองด้วยตา ตัวตุ่นฟังด้วยผิวหนัง มันสามารถจับแรงสั่นเพียงเบาๆ จากการเคลื่อนไหวของหนอนใต้ดิน แล้วเล็งตำแหน่งได้แม่นยำราวกับมี จี พี เอส เรียกได้ว่า ถ้าตัวตุ่นเข้าแข่งขันขุดหาหนอนในรายการโชว์ มันจะชนะก่อนพิธีกรพูดคำว่า เริ่มจบคำ รูปร่างของมันอาจดูแปลก แต่ทุกส่วนคือผลงานศิลปะของวิวัฒนาการ ขนของมันหนาแต่เรียบไปในทิศทางเดียว ทำให้ขุดไปข้างหน้าได้โดยไม่สะดุด และถอยหลังก็ไม่ติดดิน จมูกไวระดับสุดยอด ปลายจมูกเต็มไปด้วยเซลล์ประสาทนับหมื่นปลายที่ไวกว่าเครื่องสแกนโลหะ โดยเฉพาะตัวตุ่นจมูกดาวจากอเมริกาเหนือ เจ้าตัวที่มีหนวด ยี่สิบสอง แฉกกระดิกอยู่รอบจมูกเหมือนดาวทะเลเวอร์ชั่นบก หน้าตามันอาจทำให้คนที่เห็นครั้งแรกเผลอร้องว่า นี่ตัวอะไรเนี่ย แต่ถ้าดูให้ดี มันคือเครื่องตรวจจับอาหารที่เร็วที่สุดในอาณาจักรสัตว์ เพราะมันสามารถตรวจจับ ตัดสิน และกินเหยื่อได้ภายในเวลาเพียงหนึ่งในห้าวินาที ใต้ดินของตัวตุ่นไม่ได้มีเพียงรูเดียว แต่มันคือเครือข่ายอุโมงค์ที่สลับซับซ้อนราวเขาวงกต บางโพรงใช้ล่า บางโพรงใช้เก็บอาหาร บางห้องเป็นห้องนอน และบางห้องเป็นห้องเลี้ยงลูกที่ปลอดภัยที่สุดในโลก ตัวเมียจะขุดโพรงลึกลงไปกว่าปกติ วางรังด้วยหญ้าแห้งนุ่มๆ แล้วฟักลูกน้อยในอ้อมกอดของผืนดิน ตัวตุ่นแม่ลูกอ่อนจะระวังเสียงทุกอย่าง เพราะแม้จะอยู่ใต้ดิน แต่ศัตรูก็ยังมี เช่นงูที่สามารถเลื้อยเข้ามาทางโพรงได้ หากสัมผัสแรงสั่นเพียงนิด ตัวแม่จะรีบอุ้มลูกๆหนีลึกลงไปในโพรงชั้นในทันที ดังฮีโร่ใต้ดินผู้ไม่ยอมแพ้ต่อภัยใด ระบบโพรงของตัวตุ่นยังทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิได้อัตโนมัติ ภายในคงที่แม้ข้างบนจะหนาวหรือร้อน ดินช่วยเก็บความชื้น ป้องกันรังจากการแห้ง และยังเป็นกำแพงเสียงธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์เคยเปรียบว่า ถ้าบ้านมนุษย์เก็บความร้อนได้แบบโพรงตัวตุ่น เราคงไม่ต้องจ่ายค่าไฟทั้งปี แม้จะอยู่ใต้ดิน แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศใหญ่ โพรงที่มันสร้างไว้ หลังจากตัวตุ่นย้ายออก สัตว์อื่นอย่างหนู งู หรือแม้แต่กบจะมาอาศัยต่อ โพรงตัวตุ่นจึงเปรียบเสมือนคอนโดรีไซเคิลของธรรมชาติ และแน่นอน ตัวตุ่นเองก็มีอารมณ์ขันแบบสัตว์ใต้ดิน เพราะเมื่อมนุษย์ออกมาดูสนามหญ้า แล้วเห็นกองดินพูนพูนโผล่ขึ้นมา เจ้าตัวตุ่นคงนั่งหัวเราะเบาๆใต้ดินเหมือนจะบอกว่า ก็ขอโทษนะ ฉันแค่ต่อเติมบ้านหน่อยเอง บางประเทศถึงกับมีนิทานพื้นบ้านเกี่ยวกับตัวตุ่น เช่น ในยุโรปเชื่อว่าตัวตุ่นคือผู้เฝ้าความลับของโลก เพราะมันเห็นทุกอย่างใต้ดินแต่ไม่เคยพูด ในบางวัฒนธรรม ตัวตุ่นยังเป็นสัญลักษณ์ของความขยัน และการทำงานเงียบๆ โดยไม่ต้องให้ใครเห็น ตัวตุ่นไม่ได้มีแค่สายพันธุ์เดียว ในโลกนี้มีตัวตุ่นหลายสายพันธุ์ ทั้งในยุโรป เอเชีย แอฟริกา และอเมริกา ตัวตุ่นยุโรปตัวเล็ก น่ารัก ขุดเก่ง ส่วนตัวตุ่นแอฟริกาอย่างตัวตุ่นเปลือยก็แปลกไม่แพ้กัน เจ้าตัวหลังนี้ไม่มีขนเลย หน้าตาเหมือนถั่วงอกมีฟัน แต่มันอยู่รวมกันเป็นสังคม มีราชินีเหมือนผึ้ง เรียกได้ว่าเป็นระบบเผด็จการใต้ดินที่ประสบความสำเร็จสุดๆ ความสามารถของตัวตุ่นเปลือยนี้น่าทึ่งยิ่งกว่า เพราะมันแทบไม่รู้สึกเจ็บจากการถูกกัดหรือบาดเจ็บ ระบบประสาทของมันพิเศษจนแทบไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ นักวิทยาศาสตร์ถึงกับศึกษามันเพื่อหาคำตอบในการรักษาอาการปวดของมนุษย์ ใครจะคิดว่าเจ้าหนูหน้าประหลาดใต้ดินจะเป็นกุญแจของการแพทย์สมัยใหม่ ในฤดูหนาว ตัวตุ่นจะลดการเคลื่อนไหว ประหยัดพลังงาน มันขดตัวอยู่ในโพรงเงียบๆ เหมือนนักบวชผู้เข้าสมาธิ แม้ภายนอกจะเยือกเย็น แต่ใต้ดินนั้นอุ่น และเต็มไปด้วยเสียงหัวใจของผืนโลก ในวันหนึ่ง ตัวตุ่นอาจขุดดินหนักกว่าตัวมันหลายเท่า แต่ไม่เคยบ่น ไม่เคยหยุด เพราะสำหรับมัน การขุดคือชีวิต หากลองฟังดีๆ ใต้เท้าเราทุกวันนี้อาจมีเสียงกรุบ กรุบ ของตัวตุ่นที่กำลังทำงานอยู่ เสียงที่แผ่วเบาแต่สม่ำเสมอ ราวจังหวะหัวใจของโลก ในมุมหนึ่ง มันอาจเป็นเพียงสัตว์เล็กๆ ที่หลายคนไม่เคยเห็นตัวจริง แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันคือผู้ดูแลผืนดินที่ทำให้โลกยังหายใจได้ ดินที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้ บางส่วนผ่านกรงเล็บของตัวตุ่นมาแล้วนับไม่ถ้วน มันคือผู้สร้าง เงียบงัน แต่ทรงพลัง ตัวตุ่น วิศวกรใต้พิภพ ผู้ทำงานในความมืด โดยไม่ต้องการแสงใดมายืนยันคุณค่าของตนเอง